มาพูดถึงข่าวนี้สักหน่อยนะคะ ถือว่าเป็นข่าว Talk of the Town ทั้งของในประเทศไทย และของฝั่งเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม อยากให้ฟังแล้วมาวิเคราะห์กันมาพูดมาเล่าสู่กันฟัง แต่บอกไว้เนิ่นๆก่อนนะ เม้นอย่างสุภาพนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วคือเรื่องมันมีอยู่ว่าณเวลานี้นะคะ ทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเล่นลีกเวียดนามมาเลกที่สองและเข้าสู่ช่วงเลกที่สองในช่วงเลกแรกเนี่ยหรือแบบว่ารอบแรกของเขาอ่ะจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ก็สาวไทยก็ไปลุยในเลกแรกก็พอสมควรเลย พอมาเลกที่สองเนี่ยนะคะ ทางฝั่งเวียดนามก็ได้คว้าตัวสาวไทยมาจำนวนหนึ่งดารินปิ่นสุวรรณใบเตยณที่มากุบแก้ว รวมไปถึงยังต่อสัญญากับพี่ออนอุมาสิทธิรักอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่คนละสโมสรนะ ในสโมสรอื่นๆเนี่ยก็คว้าผู้เล่นต่างชาติมา ไม่ว่าจะเป็นสาวซาน่าอานากุโลวานะคะ สาวคาซัคสถานที่เป็นกัปตันทีมของคาซัคที่ ทัพสาวไทยของเราก็เจอกันมาโดยตลอดก็ถูกคว้าตัวไปเล่นให้ลีกเวียดนามเหมือนกัน รวมไปถึงอีกหลายคนเลยทุกคนหนึ่งในนั้นเป็นผู้เล่นสาวทีมชาติแคนาดา ชื่อว่าคาโรไลน์ลิฟวิงตัน เราจะเห็นคาโรไลน์เนี่ยเล่นให้กับแคนาดาทีมชาติมามาตลอดเลยทุกคนคือณเวลานี้ก็ยังติดทีมชาติอยู่นะคะ ปกติเลยถือว่าถือว่าเลยนะ เป็นผู้เล่นระดับโลก เหมือนสาวไทยนี่แหละ สาวไทยก็คือผู้เล่นระดับโลก แคนาดาก็คือผ่าน VNL ผ่านชิงแชมป์โลก ผ่านรายการระดับโลกมาจำนวนมาก ถือว่าฝีมือในการที่เวียดนามคว้าตัวคาโรไลน์ลิฟวิงตันมา ไม่ใช่ธรรมดานะ สาวแคนาดาคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่มันเกิดอะไรรู้ไหม พอคาโรไลน์ลิฟวิงตันเนี่ย สาวแคนาดามาอยู่ในลีกเวียดนามมาเล่นให้กับสโมสรเนี่ยสโมสรในเวียดนามที่คว้าตัวคาโรไลน์ลิฟวิงตันมานั่นก็คือสโมสรกินบักบักนินนะ ใครๆก็น่าจะรู้จักสโมสรนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าพี่ออนก็ไปอยู่มาแล้ว ในนัดที่คาโรไลน์เนี่ยในสังกัดกินบักบักนินเนี่ยลงแข่งกับทีมหนึ่งนั่นก็คือทีมแทงหัวนะคะแอดอาจจะอ่านผิดพลาดไปนิดนึงนะก็คือคาโรไลน์สังกัดกินบักบักนินเนี่ยมาแข่งกับแทงหัวนะคะ ซึ่งในสโมสรคู่แข่งเนี่ยอย่างทางหัวเนี่ยมี ซาน่าอานากุโลวาสาวคาซัคสถานอยู่ และกินบักบักนินเนี่ยก็มาแพ้ให้กับทางหัวนะคะ พอแพ้ปุ๊บ โค้ชฟาร์มวานลองเนี่ยที่เป็นโค้ชของกินบักบักนินเนี่ยเห็นนะคะตามมาโดยตลอด ก็ กล่าวเลย กล่าวหลังจบเกมเลยนะคะ ว่าจะไม่ใช้นักตบแคนาดาคนนี้ จะไม่ใช้นักตบคาโรไลน์ลิฟวิงตันคนนี้อีกแล้ว แม้จะเหลือการแข่งขันอีกสองนัดก็ตามในรอบที่สองนี้นะคะ โดยโค้ชกินบักนินให้เหตุผลว่า คาโรไลน์ลิฟวิงตันเนี่ยไม่เหมาะกับทีม และผลงานไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ oh my god คือที่แอด oh my god นะ แอดรู้สึกว่านะ รู้สึกว่า เอ่อถ้าถามว่าคาโรไลน์ลิฟวิงตันเนี่ยผู้เล่นทีมชาติแคนาดา เขาเก่งมากนะ เขาระดับโลกแล้วนะ แต่แค่พอเขามาเล่นในลีกเวียดนามอะ ด้วยความที่ เขาอาจจะไม่เข้าขากับระบบทีมของเวียดนาม ระบบทีมของกินบักบักนิน แค่นั้น แต่ทางนี้ทางนั้นอะโค้ชนะ ก็ไม่น่าจะแบบไม่ให้เธอลง แล้วก็ไม่น่าจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบเธอไม่เหมาะกับทีมและผลงานไม่เป็นอย่างที่หวังอะทุกคนนึกออกปะเพราะเธอคือระดับโลกอะและเนี่ยแหละสิ่งนี้แหละก็เป็นประเด็นในการพูดกันเยอะมากๆ ในประเทศไทยเองก็ดีรวมถึงในประเทศเวียดนามก็ดีนะคะ คือบางทีทางฝั่งโควต้าที่ไม่ใช่โควต้าเอเชีย ระบบการเล่นที่พวกเขาเล่นกันมาก็อาจจะไม่ เหมาะสมกับเวียดนามก็ได้ แต่พอออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นไวรัลประเด็นหนักมากๆเลยนะคะ โดยในนัดที่แข่งล่าสุดเนี่ยที่แข่งกับ นักตบคาซัคสถานอย่างทีมทานฮัวนะคะ ทางฝั่งเวียดนามเนี่ย ก็คาโรไลน์ลิฟวิงตันก็ได้ลงมาเพียงแค่เซตแรกแล้วก็ถูกเอาตัวออกเลย เปลี่ยนตัวออกเลยนะคะ และหลังจากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์โค้ชได้ให้สัมภาษณ์ว่า เหลืออีกสองนัดก็ไม่ให้เธอลงแล้ว เพราะว่าเธอไม่เหมาะกับทีมและผลงานไม่เป็นอย่างที่หวัง อื้อหือแอดเลยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ แล้วก็ให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นแบบ แบบสุภาพละกัน ถ้าถามตัวแอดเลยละกันนะ ถ้าถามตัวแอดนะ แอดรู้สึกว่าด้วยความที่คาโรไลน์ลิฟวิงตันอาจจะมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมกินบักมักดินอะน้อยหรือเปล่า พอร่วมกับทีมน้อยร่วมฝึกซ้อมกับทีมน้อยพอเวลาไปลงแข่งขันจริง การเข้าขากันมันถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะวอลเลย์บอลเล่นเป็นทีมเวิร์คทุกคนนึกออกปะก็อาจจะมีจุดที่ผิดพลาดคาโรไลน์ลิฟวิงตันอาจจะผิดพลาดปกติ แต่ถ้าถามว่าเธอเก่งมากไหมพูดได้เลยว่าเก่งมากแต่วอลเลย์บอลเล่นเป็นทีมดังนั้นโค้ชกินบักมักนินก็สามารถอ่ะให้เธอออกไปข้างสนามได้ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะที่จะมาให้สัมภาษณ์แบบนี้หรือเปล่าแฟนวอลเลย์บอลคิดว่าอย่างไร เล่าสู่กันฟังเรื่องนี้กันหน่อยถือว่าเป็นประเด็น Talk of the Town ณเวลานี้เลย และขอบอกตารางการแข่งขันของวันนี้หน่อยนะ วันนี้นะคะสำหรับลีกเวียดนามนะคะ จะเป็นตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะ เวียดตินแบงค์นะคะ จะเจอกับนินบิน นินบินก็คือมี บิสเตียนหรือว่าสาวหล่อสาวเหงียนที่บิสเตียนของเราเนี่ยแหละก็ได้ลงเล่นด้วยนะในรายการนี้บทสรุปต่างๆยังไม่มีนะคะซึ่งดารินปิ่นสุวรรณสาวไทยก็อยู่ในนินบินนี้ด้วยร่วมกับบิสเวียนนะคะแล้วเวลาสองทุ่มค่ะทานกวางนินนะคะของพี่ออนอุมาสิทธิรักษ์จะแข่งกับ วี ที วี ลองอันนะคะถือว่าวันนี้แมตช์น่าสนใจทั้งหมดเลยนะทั้งคู่หนึ่งทุ่มครึ่งและคู่สองทุ่มนะคะใครอยากดูเหงียนทีบิสเตียนและดารินปิ่นสุวรรณก็ดูช่วง หนึ่งทุ่มครึ่งเวลาสองทุ่มก็จะเป็นพี่ออนอุมาสิทธิรักษ์แข่งนะคะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของทางฝั่งเวียดนามค่ะทุกคนจะมีหลายช่องเลยทางฝั่งเวียดนามถือว่าเป็นการถ่ายทอดแบบเสรีพอสมควรนะไม่ว่าจะฤดูกาลไหนๆคนไทยก็ดูได้เลยนะคะอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นร้อนในเรื่องวันนี้บ้างก็คือโค้ชกินบักบักนินนะคะไม่พอใจ สาวทีมชาติแคนาดาอย่างคาโรไลน์ลิฟวิงตันนะคะเพราะเธอไม่เหมาะกับทีมแล้วก็ทำผลงานไม่เป็นไปตามเป้าโค้ชก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะคะที่เธอแข่งกับอีกทีมหนึ่งซึ่งในทีมนั้นก็มีผู้เล่นคาซัคสถานอย่างซาน่าอานากุโลวาอยู่ด้วยซึ่งกินบักบักนินก็แพ้ให้กับคู่แข่งไปโค้ชก็เลยนั่นแหละค่ะบอกว่าแม้จะเหลืออีกสองนัดของการแข่งขันก็ตามแต่ก็จะไม่ใช้แคโรไลน์ลิฟวิงตันลงเลยโอ้โหถือว่าเป็นประโยคเด็ดที่ เราจะเห็นเลยนะคะว่า เฮ้ยแคโรไลน์คือโหระดับโลกแล้วแต่พอเขาแค่ไม่เหมาะกับทีมนิดเดียวนะทางโค้ชก็ ไม่ให้ลงเลยเพราะบอกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่โหดเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นหนาหูพอสมควรนะเวลานี้แฟนๆแล้วว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างเอาแบบความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลเลยนะขอแบบเป็นกลางๆอะนะคะว่าควรจะเป็นอย่างไรโค้ชทำถูกไหมที่ออกมาพูดแบบนี้โค้ชเวียดนามนะคะออกมาพูดนักตบสาวทีมชาติแคนาดาค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกเวียดนามวันนี้ก็มีแข่งหน้าหูตารางการแข่งขันแน่นนะคะห้ามพลาดสักนัดเลยค่ะ